mombie
เร่งให้เด็กคัดลายมือตั้งแต่ สองถึงสาม ขวบ ทำให้เด็กเครียดเกินไปไหม
อันนี้ก็คือกังวลเยอะนะคะว่าเอ๊ะเราจะไปถึงตรงนั้นไหมแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอะค่ะในช่วงสามขวบเนี่ยเขาเริ่มที่จะวาดวงกลมได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้า
อือฮึ อืม
สองถึงสาม ขวบเนี่ยเขาวาดตามเส้นประเนี่ยก็ก็เป็นไปตามพัฒนาการตามวัยไม่ได้เร่งรัดอะไรเพียงแต่ว่า
อือฮึ
ในกิจกรรมที่เขาทำเนี่ยค่ะในโดยปกติถ้าไปโรงเรียนเนี่ยแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะแค่ยี่สิบนาทีต่อ section เนาะพอยี่สิบนาทีเขาก็จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเขาคงไม่ได้วาดแล้วก็อย่างนึงเขาคงไม่ได้วาดวงกลมทั้งยี่สิบนาที
อืม
<laughs> เขาอาจจะวาดวงกลมแป๊บนึงเพราะว่าเราต้องการฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กเนาะก็อาจจะวาดสักพักนึงแล้วในวาดนั้นก็อาจจะต้องให้ระบายสีไหมหรือทำกิจกรรมอะไรต่อในยี่สิบนาทีนั้นแล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกิจกรรมอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามาโรงเรียนนะคะก็จะเป็นช่วงของระยะเวลาตั้งหกเรื่องเรื่องแรกกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กไปเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เขาเปลี่ยนกิจกรรมไปเรื่อยๆเขาอาจจะไม่ได้
<laughs> อา อะฮะ อา อื ม
หนักหนามากถ้าเราเรียนในระบบโรงเรียนที่มีหลักสูตรปฐมวัยที่เหมาะสมนะคะเขาก็คงจะใช้เวลาตามนั้นได้
อือฮึ
ค่ะ
โอเคค่ะ